สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สุขภาพดีกับธัญญาสุตราคลินิกการแพทย์แผนไทย ดิฉันแพทย์อุษณรัตน์ทิพย์บำรุงค่ะ ค่ะแล้วในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกัญชานะคะ กับการบรรเทาอาการปวดศีรษะไมเกรนค่ะ ค่ะอาการปวดศีรษะไมเกรนนะคะ ก็เป็นอาการปวดศีรษะที่เรื้อรังชนิดหนึ่งค่ะ เมื่อเกิดอาการปวดศีรษะขึ้นแล้วนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในประจำวันค่ะ ซึ่งอาการที่เราพบได้บ่อยนะคะ ก็จะมีอาการปวดศีรษะข้างเดียวนะคะ หรือว่าอาจจะปวดศีรษะทั้งสองข้างได้เลยค่ะ ซึ่งระยะเวลานะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาวะของร่างกายแต่ละบุคคลนะคะ อาจจะมี30 นาทีนะคะ 1 ชั่วโมง หรือว่ามีการปวดศีรษะตลอดทั้งวันได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีอาการนะคะปวดศีรษะแบบตุ๊บๆนะคะ ตามจังหวะของหัวใจค่ะ หรืออาจจะมีนะคะเมื่อเรามองไปที่แสงแดดนะคะ ก็ตาจะสู้แสงไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีแสงระยิบระยับมองเห็นได้ค่ะ ค่ะเมื่อมีอาการที่รุนแรงมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เกิดสภาวะคลื่นไส้อาเจียนตามมาค่ะ ค่ะซึ่งสาเหตุนะคะแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะไมเกรนนะคะ ก็จะมีการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะ สภาวะเครียดค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะ การดื่มเครื่องดื่มนะคะ ที่มีแอลกอฮอล์หรือว่าคาเฟอีนที่มากจนเกินไปค่ะ หรือว่าเรานะคะอยู่ในสถานที่ที่มีอุณหภูมิที่สูงแสงแดดจ้านะคะรวมไปถึงกลิ่นแล้วก็มลภาวะต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายค่ะ ค่ะสำหรับกัญชานะคะในการช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะไมเกรนนะคะ ในร่างกายของเราอะค่ะก็จะมีระบบนะคะ เรียกว่าระบบ endocannabinoid system นะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่นะคะคล้ายกับสารในตัวกัญชานะคะ ที่เรียกว่าไฟโตแคนนาบินอยด์ค่ะ ซึ่งจะช่วยปรับสมดุลให้แก่ร่างกายนะคะ ปรับระบบต่อมไร้ท่อนะคะฮอร์โมนต่างๆ แล้วก็ช่วยลดอาการปวดค่ะ ซึ่งเมื่อร่างกายของเรานะคะ เกิดการพร่องสารเอนโดแคนนาบินอยด์อะค่ะ ก็สารในตัวกัญชาที่เรียกว่าไฟโตแคนนาบินอยด์นะคะ ก็จะช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายนะคะ เข้าสู่สภาวะที่ปกติค่ะ